สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้พลาย บุญชูของเรา เข้าโรงเรียนตอนสายๆนะคะ วันนี้ มีลูกชายมาช่วยงานพ่อด้วยค่ะ หลังจากที่เรียนออนไลน์เสร็จ ว่างๆ ก็จะมาช่วยคุณพ่อทำความสะอาดนะคะ วันนี้เด็กๆเดอะแกงของเรามีทั้งหมด 17 เชือกนะคะ วันนี้ เด็กใหม่ ช่วยทำงาน ชูครับ สวัสดีครับ ชูครับ เสียงหน่อยแล้ว ชู เสียงหน่อย ชู
ครับก่อน
ครับ
เสียง เสียงก่อน ครับ ครับ
ครับ เสียงแบบขี้เกียจค่ะ วันนี้ชูแบบขี้เกียจเลย
สายกันนะสาย โอ้นักเลยนะ
ว่างๆก็จะมาช่วยงานพ่อนะคะ
โอ้พี่อย่าสู้เราเลย โอ้ย
วันนี้มีเพื่อนใหม่ชื่อพังบุญโชคนะคะวันนี้ ชูเห็นสาวๆไม่ได้เลยชู บุญโชคเป็น พี่3 ปีนะคะบุญโชค เด้อสาวยกขาสูงเลย ชูถอยชู ชู ชูเห็นสาวไม่ได้เลยค่ะ นอนน้อยออก พ่อพันธุ์ในอนาคตค่ะ ชู ถอยถอยถอย ถอย รุ่นลูกชายจะเข้าได้บ้าง แต่ก็ ยังเกรงใจอยู่เนาะค่ะ เขาแบบกลัวๆกล้าๆ เพราะว่า ไม่ค่อยได้เลี้ยงค่ะมีแต่พ่อควานค่ะ วันนี้ว่างก็เลยมาช่วยงานพ่อ ชูโดนน้ำอีกแล้วบุญชู โอ้ยสีจันทำอะไรคะ สีจันเล่นดินใหญ่เลยสีจัน สองบุญมาเจอกันบุญโชคกับบุญชู วันนี้อากาศ เย็นสบายนะคะวันนี้ ไม่หนาวไม่ร้อนนะคะ ชูมีเพื่อนใหม่เล่นใหญ่เลยชู สองบุญมาเจอกันค่ะสองบุญ ชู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  ชูมานี่ชู ชูครับ มาแล้วมาแล้ว อันนี้จะเป็นแม่ต่ายนะคะแม่ของปีใหม่นะคะ แม่ต่ายกับแม่แป้ง จ้า ชูได้เพื่อนใหม่เล่นแบบสุดๆเลยค่ะ สองบุญมาเจอกันร้องเสียงดังมาก ได้กินนะคะ วันนี้เด็กๆได้กินนะคะ ทุกเชือก ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ชูจะเข้าใกล้ไม่ได้เลยค่ะ บุญชูมาโรงเรียนก็จะร่าเริงมีเพื่อนเยอะ เล่นไปก็กินไปนะคะ มาอีกแล้ว ขอบคุณสำหรับอาหารแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยอุดหนุน ให้เดอะแก๊งของเรานะคะ ได้กินทุกเชือกนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณค่ะ